ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะ มีตึกหนึ่งของศิริราชเนี่ยที่โดนระเบิดราบเป็นหน้ากลองเลยค่ะ แน่นอนนะคะว่าโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยที่มีอายุถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าปีนะคะ จะต้องผ่านสงครามครั้งสำคัญมา นั่นก็คือสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองนะคะ และบอกเลยว่าสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยเกี่ยวพันกับโรงพยาบาลศิริราชมากๆค่ะ เกี่ยวข้องยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ สงครามโลกครั้งที่สองนะคะเป็นสงครามครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่เจ็ดค่ะ ในตอนนั้นเนี่ยมันมีสองฝ่ายรบกันก็คือ หนึ่ง ฝ่ายอักษะนะคะประกอบไปด้วยเยอรมนีอิตาลีแล้วก็ญี่ปุ่นค่ะ และอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายสัมพันธมิตรนะคะที่ประกอบไปด้วยอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสค่ะ จนกระทั่งเช้ามืดนะคะของวันที่แปดธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ เกิดเหตุการณ์สำคัญนะคะก็คือนายพลโตโจค่ะ ซึ่งเป็นขุนพลชาวญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ได้ยกพลขึ้นบกค่ะบริเวณอ่าวไทยนะคะ แล้วก็บีบบังคับค่ะให้ไทยเนี่ยเข้าร่วมกับฝ่ายอักษะนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่กลัวฝั่งญี่ปุ่นจะมายึดอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าประเทศไทยตอนนั้นยังโดนอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นั่นก็คือฝั่งสัมพันธมิตรนั่นเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าไทยเนี่ยเป็นจุดที่ญี่ปุ่นใช้เดินทัพผ่านใช่ไหม จะเดินทัพผ่านไปพม่าไปมาลายู ซึ่งอยู่ในการปกครองของฝั่งสัมพันธมิตร ทีนี้ฝั่งสัมพันธมิตรก็เลยจำเป็นจะต้องโจมตีประเทศไทยค่ะ โดยการทิ้งระเบิดเพลิงเนี่ยนะคะ ลงมาที่กรุงเทพมหานครหลายต่อหลายครั้งค่ะ หลักๆเนี่ยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ ก็ตั้งใจจะโจมตีสถานีรถไฟบางกอกน้อยนี่แหละค่ะ และแน่นอนมีอะไรอยู่ใกล้สถานีรถไฟคะ นั่นก็คือโรงพยาบาลศิริราชนั่นเองค่ะ ดังนั้นโรงพยาบาลศิริราชก็โดนลูกหลงไปกับเขาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระเบิดเพลิงลงหลังคาตึกบ้างอะไรบ้าง รวมไปถึงพวกอุปกรณ์การเรียนต่างๆนี่ก็ขาดแคลนจากสงครามด้วยนะคะ เพราะว่าก็นำเข้าจากต่างประเทศไง มีสงครามก็ขาดแคลนใช่ไหมคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ นั่งเรียนอยู่นึกสภาพบรรยากาศสงครามอะเรียนเรียนอยู่อะเสียงหวอดังละ เสียงหวอดังแปลว่าอะไร แปลว่ากำลังจะมีการทิ้งระเบิดกัน ก็จะต้องรีบวิ่งหนีนะคะ ลงไปที่หลุมหลบภัยอะไรต่างๆ ดังนั้นการเรียนการสอนในสมัยนั้นเนี่ยอื้อหือบอกเลยว่ายากค่ะ ก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่อาจารย์สุดแสงวิเชียรเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์แพทย์ในสมัยนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องเขียนตำราเรียนขึ้นใหม่ด้วยตัวเองเป็นภาษาไทยค่ะ ก็คือตำราชำแหละศพนั่นเองนะคะ โดยเขียนขึ้นวันละแผ่นสองแผ่นเขียนในเวลากลางคืนเนี่ยค่ะ แล้วก็ส่งให้นักเรียนแพทย์นะคะ เอาไปเย็บเล่มกันเองประมาณว่า handmade กันไปเลยจ้า เท่านั้นยังไม่พอค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ขาดแคลนมากๆเลยก็คือกระดาษนั่นเองค่ะ สมัยนี้เราอาจจะรู้สึกว่ากระดาษเป็นของหาง่ายเป็นแบบราคาถูกนะคะแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยกระดาษกลายเป็นของที่มีราคาแพง มากๆมากๆและมากๆค่ะต้องบอกว่านักเรียนแพทย์แต่ละคนเนี่ยถึงขั้นต้องใช้กระดาษแบบให้คุ้มค่าที่สุดกระดาษหนึ่งแผ่นจะมาเว้นหัวเว้นท้ายสวยๆไม่มีค่ะจดตั้งแต่หัวถึงท้ายเลยนะคะบางคนนี่ถึงขั้นเขียนขอบด้วยค่ะเขียนขอบไปตะแคงเขียนเขียนเขียนเรียกได้ว่าประหยัดกันสุดขีดเลยค่ะในช่วงเวลานั้น อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะคะเรื่องระเบิดเนี่ยศิริราชนี่ก็โดนลูกหลงไปไม่น้อยเลยค่ะโดยเฉพาะในเดือนมีนาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะคะตอนนั้นเนี่ยศิริราชโดนผลกระทบค่อนข้างเยอะค่ะไม่ว่าจะเป็น
ตึกพยาธิวิทยาหลังที่สองนะคะ
หรือว่าสองตึกหอพักแพทย์ประจำบ้านเนี่ยก็โดนระเบิดไปเช่นกันค่ะ อีกตึกหนึ่งนะคะที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือตึกพระองค์หญิงนั่นเองจำจาก อี พี ที่แล้วกันได้ใช่ไหมคะที่วิวบอกว่าเป็นตึกที่สร้างขึ้นใหม่เป็นช่วงเวลาเปลี่ยนแปลงของศิริราชอ้าวแล้วทำไมปัจจุบันไม่มีตึกชื่อตึกพระองค์หญิงล่ะเพราะว่าในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะตึกพระองค์หญิงก็โดนระเบิดไปด้วยค่ะทำให้ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มีตึกพระองค์หญิงแล้วนะคะแล้วก็บริเวณนั้นเนี่ยก็สร้างขึ้นมาใหม่ค่ะเป็นตึกกุมารนะคะซึ่งเป็นที่ตั้งของภาควิชากุมารเวชศาสตร์ในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะที่โดนระเบิดเพลิงไปก็คือบริเวณห้องคลอดชั้นสองของตึกจุฑาทุตค่ะซึ่งตึกจุฑาทุตเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตึกที่สำคัญนะคะเพราะว่าเป็นตึกที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์นะคะในการสร้างขึ้นคู่กับตึกตรีเพชรค่ะทั้งสองตึกเนี่ยเป็นตึกที่เป็นแผนกของสูติศาสตร์แล้วก็นรีเวชวิทยาค่ะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงอะไรประมาณอย่างนี้นี่แหละค่ะแต่ว่าโชคดีนะคะที่ตึกจุฑาทุตเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายมากค่ะดังนั้นก็เลยสามารถปรับปรุงกลับมาได้แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันที่ปรับปรุงกลายเป็นตึกสิบสามชั้นนี่แหละค่ะ เป็นไงบ้างคะเรื่องราวเกร็ดความรู้เกี่ยวกับโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็สงครามโลกครั้งที่สองที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังบอกเลยว่าคราวหน้าเนี่ยยังมีเรื่องสนุกๆอีกเพียบเลยนะคะอย่าลืมติดตามกันรอไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ